สวัสดีค่ะ วันนี้มัดจะมา
ปลูกหอมแบ่งในกระถางค่ะ
นี่กระถางนี่ กระถางสูงนะคะ เพราะว่าปลูกข้างนอกไม่ได้นะคะ มัดเจาะรูมันนิดหน่อย เจาะรู เนี่ยค่ะ อันนี้เห็นชัดนะคะ เจาะรู แล้วก็น้ำหยอดลงไปนะคะ เพื่อให้รากและ มันแตกยอดง่ายขึ้นนะคะในแพ็คนะคะ แล้วมันก็จะมีรากแล้วมันก็จะงอกด้วยค่ะ อันไหนไม่งอกเราใช้มีดปาด ที่ เนี่ยค่ะ รากมันขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ามันเป็นรากนะคะ เอา เหมือนจะเน่า เน่านี่เราต้องเอามีดปาดออกนะคะ แต่พวกนี้เราต้องใช้มีดตัดปลายมันนะคะ แบบนี้มันงอกแล้ว งอกแล้วเราก็เอาเสียบได้เลยค่ะ แบบนี้เราแกะมันนะคะ แล้วเราก็จะได้ทุกต้นมาแกะเนี่ยแบบนี้ เราจะปลูกกี่ที่นะคะ เราก็วางไว้ก่อน หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยค่ะ เรียงเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ อันนี้มัดใส่ดินใหม่แล้วนะคะ แล้วมัดก็พรวนดินเรียบร้อยแล้วค่ะ พรวนดินเรียบร้อย อันนี้มีผักชีนะคะ มัดปลูกไว้แล้วค่ะ เป็นเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็มีเม็ดอะไรอะ ผักบุ้งจีนนะคะ ขึ้นหนึ่งต้นด้วย จะปลูกแล้ว ปลูกง่ายๆเลย ก็เสียบลงไปในดินเลยค่ะ เจาะมันนิดนึงค่ะ แล้วก็วางลงแค่นี้ค่ะ ขึ้นเลย ขึ้นทุกต้นนะคะ เพราะว่ามีรากแล้วนะคะ ปลูกทีๆได้ค่ะ กดให้แน่นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำมันจะได้
Sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And when we want a sunray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
Can we just stay in bed and watch the world turn a Sunday? When nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray,
นี่แกะเลยค่ะ แกะได้นะคะ
from the
<coughs> แกะมันออก นี่เราก็จะได้ต้นใหม่อีกต้นหนึ่งนะคะ อันแบบนี้ต้องใช้มีดปาดนะคะ
Can we just stay in bed and watch the world go?
งอกทุกต้น
Wait, we don't have to start the day
ปลูกง่ายมากเลยนะคะ
I just wanna stay, even if we run
เราก็จะมี
late.
อันนี้
Morning, let's take our time.
เราก็จะมี
Everybody needs a break
ต้นหอมกิน
sometime. I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
นี่
All I want is sleeping on a Sunday.
แล้วก็รดน้ำ
But the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. Save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world
นี่ไง แล้วมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อีก 2 วันหรือวันสองวันนี่ก็จะเห็นแล้วค่ะ
Deserve a
แทมนี่ไงสวนมัด
myself and I. Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse.